อ่าสวัสดีครับทุกท่าน ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆที่ให้การติดตาม ให้การกด follow กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทางช่องตัวแท่งทองออนไลน์ของเรานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่มีการ สแกน เป็นเพื่อนกับ ไลน์ Official นะครับ มีการกด follow เพจร้านแท่งทองเภสัช shopee ของแท่งทองเภสัชเหมือนกัน แล้วก็ต้องบอกว่า ขอขอบคุณที่มีการแลกเปลี่ยนเรื่องของประสบการณ์ต่างๆ กันเข้ามามากมาย แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดมีข้อแลกเปลี่ยนข้อสงสัยหรืออะไรต่างๆ เกี่ยวกับการค้าการตลาดออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยสามารถแชร์กันมาได้นะครับ เราจะได้คุยกันแล้วก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งหมด สาม ตอนแล้วก็เริ่มมาตั้งแต่การเพิ่มสินค้า การเตรียมขายสินค้า การคำนวณกำไรต้นทุนต่างๆ ผ่านแพลตฟอร์ม Shopee มาแล้วนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการจัดส่งสินค้า นี้เนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องมาดูว่าการจัดส่งสินค้าของ Shopee เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเรารู้แพลตฟอร์ม รู้กระบวนการว่าการจัดส่งเขามีแบบไหนบ้าง มันจะทำให้เราสามารถที่จะจัดส่งได้ตรงประเด็นเร็ว แล้วก็ถึงมือลูกค้าอย่างรวดเร็ว ข้อผิดพลาดก็จะน้อยลงนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของระบบของเขามันซึ่งตรงนี้ไม่ยากเลย ง่ายนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไร ซึ่งที่ต้องรู้เนี่ยมีอยู่ สองประเด็นด้วยกันคือ ประเด็นของคำว่า drop off คืออะไร แล้วก็ประเด็นของคำว่า pick up คืออะไรนะครับสองตัวนี้ ต่างกันนิดเดียวนะครับ มันคืออะไร เดี๋ยวพาไปดูเนาะ วิธีการแรกเนี่ยเป็นวิธีการของการ drop off สินค้านะครับ การ drop off สินค้าคืออะไร การ drop off ก็คือแปลตรงตัวเลย drop ก็คือหยุดนะครับ แปลว่าถ้าเกิดมีลูกค้าสั่งสินค้ามาทั้งหมด สิบชิ้นด้วยกัน หลังจากที่เราแพ็คสินค้าใส่กล่องทั้งหมด สิบ กล่องแล้ว เราก็จะใส่เลขพัสดุในการจัดส่งสินค้าทั้งหมด สิบ กล่องนี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราทำทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ย สิบชิ้นเหล่านี้เราจะเป็นผู้ขนสินค้าทั้งหมดไปวางไว้ นะครับ ไปวางไว้ที่ ขนส่งที่เราเลือก เช่น ถ้าลูกค้าเลือกว่าต้องการให้เราจัดส่งแบบ เจ เอ็น ที เราก็จะเอาสินค้าทั้งหมด สิบ กล่องนี้ไปวางไว้ที่ เจ เอ็น ที เจ เอ็น ที ก็จะทำหน้าที่ในการสแกนแล้วก็จัดส่งสินค้าเหล่านี้ให้ถึงมือผู้รับต่อไป อันนี้คือวิธีการของการ drop off นะครับ ทีนี้ วิธีการถัดมา วิธีการที่เรียกว่าวิธีการ pick up นะครับ วิธีการ pick up pick up คืออะไร pick up ก็คือถ้าเกิดมีลูกค้าสั่งซื้อสินค้ามา สิบ ชิ้นเหมือนกัน เราเตรียมกล่องพัสดุแปะเลขพัสดุทั้ง สิบ กล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการนี้ในระบบจะมีให้เรากดเลือกนัดวันรับสินค้า หมายความว่าถ้าเราถ้าลูกค้า จัดส่งแบบ เจ เอ็น ที เราก็จะนัด เจ เอ็น ที ว่า เจ เอ็น ที จะสะดวกมารับ เวลาไหนช่วงไหนวันที่เท่าไหร่กับที่ร้านเราอย่างเงี้ยครับ ในระบบเขาจะมีให้เลือกเลย เพราะฉะนั้นการ pick up คืออะไร pick up ก็คือเป็นการเตรียมสินค้าแปะเลขพัสดุเหมือนกันเรียบร้อย แต่เราไม่ได้ขนไป แต่ เจ เอ็น ที หรือขนส่งที่ลูกค้าเลือกเนี่ยเขาจะเข้ามารับสินค้าที่เราอ่าเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสงสัยว่าเอ้าเราจะรู้ได้ยังไงว่า หลังจากที่เรากด pick up ไปแล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่าเรากดมาอ่ะเขาจะรู้ว่าอันนี้ผมถามไปแล้วไปถามที่เจ้าหน้าที่มาเขาบอกว่าถ้าเราถ้าลูกค้าเนี่ยมีการหรือว่าทางทางเราเนี่ยผู้ขายเนี่ยมีการบอกว่าจะมีการนัดรับสินค้านะกี่ชิ้นกี่ชิ้นอย่างเงี้ย เขาจะเตือนที่ระบบเขาแล้วเขาก็จะมีการจัดสรรเวลาของเขาเองในการที่จะมาให้เป็นไปได้ตามนี้นะครับแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยวิธีการของการ pick up เนี่ยค่อนข้างยาก ยากเนี่ยหมายถึงว่าบางบางบางเวลาคือเวลานี้เราสะดวกแหละ แต่บางทีเวลานี้ไม่ได้สะดวกต่อขนส่งอย่างเงี้ยครับหรือบางทีเวลานี้สะดวกขนส่งที่เขาจะมารับแหละแต่เรายังเรายังเตรียมสินค้าไม่เสร็จอย่างเงี้ยครับถึงว่าถึงถึงแม้จะมีการนัดรับได้ตรงวันและตรงเวลาก็ตามแต่มันก็จะคลาดเคลื่อนได้อย่างเงี้ยครับเออการจัดส่งก็จะล่าช้าไปอีกเพราะฉะนั้น ถ้าให้ผมแนะนำก็คือให้เราเลือกใช้วิธีการ drop off เนี่ยจะจะจะง่ายกว่าก็คือเราเตรียมเสร็จเราเอาไปวางเลยอย่างเงี้ยครับไม่ต้องไม่ต้องยากเนาะ ทีนี้ ข้อสงสัยคือว่า แล้วระบบว่าเราจะเลือก drop off หรือว่าเลือก pick up pick up สินค้าเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เอ่อต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่ลูกค้าเวลาเวลาลูกค้าเลือกเลือกของการสั่งซื้อสินค้ามาเนี่ย แล้วเมื่อเราเรามาดูที่หน้าที่ต้องมีการจัดส่ง ถ้าเราไปกดว่าเราจะจัดส่งสินค้าในระบบ Shopee เนี่ยจะนำลูกค้าไปสู่หน้าที่เรียกว่าจะให้เราเลือกว่าเราจะเลือก drop off หรือว่าเลือกแบบ pick up ตอนนั้นใช่ครับเพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดว่าเราเลือก drop off หรือว่าเลือก pick up ก็ตามกดเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย หน้าจอเรามันก็จะขยับมาที่ต้องมีการจัดส่งสินค้าอันนี้คือหน้าจอของเรานะต้องจัดส่งสินค้า อ่ามันจะสามารถพิมพ์ใบแปะหน้าได้เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อืม เนี่ยครับ อันนี้คือเลขพัสดุนะครับขอเลขพัสดุตัวนี้เราขอแค่มีเลขพัสดุตัวนี้แหละ แล้วแต่แล้วแต่จะสะดวกนะอย่างอย่างผมเนี่ยถ้าผมเลือกวิธีการ drop off เนี่ยผมไม่ได้มีเครื่องปริ้นประจำตัวผมก็จะใช้วิธีการว่า จดเลขทั้งหมดตรงนี้ ลงไปที่หน้ากล่องพัสดุพร้อมกับเขียนชื่อด้วยว่าผู้รับปลายทางคือใครประมาณนี้ครับเพื่อให้ไม่มีการคลาดเคลื่อนระหว่างการส่งสินค้าสลับกล่องสลับลูกค้านะครับเพราะว่าเคยเคยพลาดมาแล้วที่เขียนเฉพาะตัวเลขหลังๆมาก็เลยเขียนทั้งตัวเลขแล้วก็เขียนชื่อผู้รับด้วยนะครับจะได้ตรงกันไปนะทีนี้หรือว่าบางคนลูกค้าผู้ขายบางท่านสะดวกที่จะพิมพ์ใบปะหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยครับใบปะหน้าเหมือนเคยสังเกตว่าเวลาเรารับรับสินค้าจากขนส่งเนี่ยจะมีรายละเอียดแบบนี้ใช่อันนี้เราสามารถปริ้นได้เลยนะครับถ้าเราปริ้นตรงนี้ไปนะครับเนี่ยดูนะ ในในนี้เนี่ยเวลาเวลาเราปริ้นตัวนี้ออกมาแปะที่หน้าพัสดุทั้งสิบกล่องของเราแล้วเนี่ยพอเราเอาไปวางปุ๊บ ที่ จี เอ็น ที หรือที่ขนส่งเขาเนี่ยก็จะมีเครื่องสแกนสแกนผ่านบาร์โค้ดตรงนี้แหละ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยว่าโอเค พัสดุนี้ถูกจัดส่งแล้วนะอย่างเงี้ยครับคือแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีตัวตัวปริ้นตัวเนี้ยตัวเลขเมื่อกี้ก็คือเลขบาร์โค้ดตรงนี้แหละอ่าอันเดียวกันนะครับเลขบาร์โค้ดกับเลขที่สแกนตรงนี้ก็อันเดียวกันซึ่งซึ่งก็แล้วแต่ความพร้อมแล้วก็ความสะดวกของผู้ขายนะครับอย่างนี้สินค้าที่เราจะส่งไปคืออะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกรายละเอียดก็จะชัดเจนว่ามีปริมาณเท่าไหร่ต้องจ่ายตังค์ไหมถ้าจ่ายตังค์มาแล้วก็ไม่ต้องเก็บเงิน เหมือนกันเลยกับตอนที่เรารับสินค้านะครับอันนี้คือซึ่งซึ่งอันนี้คือเป็นวิธีการของการเป็น drop off ถามว่า ถามว่า pick up อันเดียวกันไหม pick up อันเดียวกัน รหัสสินค้าก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน พิมพ์ไปปะหน้าพัสดุเหมือนกัน ต่างกันแค่ว่า pick up กับ drop off คือเราจะขนไปหรือเขาจะมารับเรา เท่านั้นเอง แต่แนะนำว่าเราขนไปจะสะดวกกว่านะครับเออทีนี้ คำถามต่อมาคือ แล้วตอนที่เราเราเอาของไปพัสดุไปวางไว้ที่ขนส่งแล้วเนี่ย นะครับ เราต้องชำระเงินค่าขนส่งไหม อ่าคำตอบก็คือไม่นะครับ ไม่ต้องชำระค่าขนส่งใด ๆ เพราะว่าค่าขนส่งนี้ลูกค้าเป็นคนชำระเข้ามาแล้ว ไม่ว่าลูกค้าจะได้รับโค้ดส่งฟรีหรือไม่ส่งฟรีหรืออะไรก็แล้วแต่ เหล่านั้นเนี่ยตัวขนส่งเขาจะดีลกันกับตัว Shopee เองนะครับ เพราะงั้นเมื่อเราทำการจัดส่งสินค้าเสร็จเมื่อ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 เขาทำการสแกนสินค้าเราเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างขนส่งหรือ เจ เอ็น ที อย่างเงี้ยเขาก็จะให้เรามาเลยว่านี่คือสลิปนะที่เราได้รับ แต่ยอดในการชำระเงินตรงนั้นน่ะมันจะเป็นศูนย์บาท เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนชำระ คือ Shopee กับลูกค้าเขาดีลกันในในระบบ เป็นวงกลมที่เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับอพอเราจัดส่งเสร็จปุ๊บมา ในระบบในระบบของการจัดส่งของเรานะครับ มันก็จะกลายเป็นว่า อ่าเดี๋ยวดูนะ เนี่ยหลังจากที่เรามีการจัดส่งสินค้าไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูหน้าเมื่อกี้เนาะ หลังจากที่เรามีการจัดส่งสินค้าไปแล้วในหน้าของการจัดส่งสินค้า มันก็จะขึ้นขึ้นว่าสินค้ากำลังถูกจัดส่ง มันจะมีการอัปเดตไปเรื่อยๆอ่าซึ่งก็จะมีข้อดีกับเราตรงที่ว่าพอเราเอาสินค้าไปวาง ถ้าเกิดว่าระบบมีการสแกนแล้วว่าสินค้าถูกส่งไปที่ เจ เอ็น ที เรียบร้อยแล้ว เจ เอ็น ที รับแล้วอย่างเงี้ยครับ ข้อมูลก็จะอัปเดตทั้งส่วนของตัวลูกค้าเอง ว่าตอนนี้สินค้าถึงระดับไหนแล้ว มีเลขพัสดุแจ้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทางเราก็บอกว่าโอเคสินค้าได้ถูกส่งออกไปแล้วเหมือนกัน มันข้อมูลมันจะเป็นเรื่องของอัตโนมัติ เชื่อมต่อกันอย่างต่อเนื่อง เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับใช่ เพราะว่าระบบมันจะปรับไปอัตโนมัติเอง จนจนสินค้าจนถึงลูกค้าเนี่ยลูกค้ารับเสร็จก็จะได้เงินอ่ามันนั่นคือสิ่งที่ที่เป็นข้อดีที่ที่ที่สะดวกนะครับอ่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาดูเนาะ เนี่ยครับ ซึ่งซึ่งออเดอร์เขาลาดเขาจะบอกตลอดเลยว่า แล้วบางทีแบบเราเราเนี่ยครับประสบการณ์คือตั้ง pick up ไว้ นัดรับถึงที่ผมก็ต้องมากดเลื่อน เพราะว่าไม่สะดวกทั้งทางขนส่งเองหรือทางตัวเราเองอย่างเงี้ยครับตรงนี้ผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำวิธีการ pick up เท่าไหร่เนาะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้รู้จัก เรื่องของวิธีการใช้ตัว pick up แล้วก็วิธีการของการ drop off นะครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่มีการให้การติดตามแล้วก็ แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็แชร์ข้อมูลกันมานะครับ เดี๋ยวสำหรับตอนนี้ก็ขออนุญาต จบลงเพียงเท่านี้ อย่างไรต้องขอฝากผลงานฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องแท่งทองออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูกันในตอนหน้า ซึ่งตอนนี้เตรียมไว้เยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนต่อๆไปเนี่ยจะมีอะไรนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ